วันนี้นะครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนเดินทางลงภาคใต้หลายจังหวัดนะฮะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเครื่องบินเพิ่งลงจอดที่สนามบินนราธิวาสแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ช่วงหัวค่ำครับที่จังหวัดยะลาเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นแถวๆร้านสะดวกซื้อมีทั้งคนตายมีทั้งคนเจ็บดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเกือบ3 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับเสียงระเบิดและก็แรงระเบิดนั้นสั่นสะเทือนเลยนะฮะ จุดนี้ห่างจากที่ตั้งฐานปฏิบัติการชปรพสที่301ประมาณ300 เมตรครับแถวๆหน้าวัดในรัญชราวาสเบื้องต้นมีคนบาดเจ็บ11คนฮะมีทั้งชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ เป็นชาวบ้าน4เจ้าหน้าที่ที่เป็นกำลังพลอีก7ฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลบันนังสตา นอกจากนี้ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านเสียชีวิต1คนในขณะเดียวกันนะครับรถยนต์ชาวบ้านก็เสียหายครับจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่มีการปิดกั้นการจราจรและก็สถานที่เกิดเหตุและแจ้งชุด EOD ครับเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะฮะ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นก่อนที่ในช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้ตามกำหนดการครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนพร้อมกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นมีกำหนดการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้นะฮะประกอบไปด้วยนราธิวาสยะลาปัตตานีนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานที่ยะลา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ฮะคุณผู้ชมคุณขวัญครับมีรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดกับรถกระบะสีบรอนเงินทะเบียนป้ายนราธิวาสของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับจอดอยู่บนถนนใกล้กันกับหอบังคับการบินภายในสนามบินบ้านทอนในตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับเหตุการณ์ความรุนแรงนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าที่อดีตนายกทักษิณและคณะจะเดินทางมาถึงสนามบิน ในระยะเวลาเพียงไม่ถึง1ชั่วโมงฮะ
ค่ะ
ประมาณ50นาทีก่อนที่เครื่องบินของคุณทักษิณนั้น จะแลนดิ้งลงจอดนะฮะ
อืม
บรรยากาศในสนามบินครับเจ้าหน้าที่ได้มีการกันรถที่ไม่เกี่ยวข้องบางส่วนเนี่ยออกจากสนามบินเพื่อความปลอดภัย นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงสายวันนี้
ค่ะ
ไม่ถึง1ชั่วโมงก่อนที่อดีตนายกทักษิณและคณะจะลงพื้นที่ภาคใต้ส่วนที่ยะลาเกิดขึ้น10กว่าชั่วโมงก่อนที่อดีตนายกทักษิณนั้นจะเดินทางถึงพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
อืม
กำหนดการในวันนี้นะครับอดีตนายกทักษิณนั้นออกเดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองครับในกรุงเทพมหานครไปยังสนามบินนราธิวาสโดยกำหนดการจะเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ตำรวจจากสนามบินนราธิวาสเนี่ยไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ของสนามกีฬา อบต.สุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนะครับ จากนั้นครับจะเดินทางไปที่วัดประชุมชนธารากราบนมัสการพระธรรมวชิระจริยาจารย์ครับเจ้าอาวาสวัดก็ล่าสุดมีภาพนิ่งที่ได้เข้าพบกราบ พระคุณเจ้าแล้วด้วยนะฮะซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 พร้อมทั้งพบปะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำเครือข่ายชาวไทยพุทธหารือเรื่องการพัฒนาพื้นที่จากนั้นก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนสัมพันธ์วิทยาอำเภอเจาะไอร้องพบปะผู้บริหารสถานศึกษาผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่และท้องถิ่นครับรับประทานอาหารเที่ยงที่แถวๆนั้นและช่วงบ่ายครับจะเดินทางต่อไปที่โรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับพบปะกับบรรดาผู้บริหารสถานศึกษาผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่และท้องถิ่นหารือการพัฒนาพื้นที่และเยี่ยมชมกิจกรรมภายใน TK Park ยะลาและพบปะกับบรรดาผู้บริหารในพื้นที่ครับ จากนั้นเดินทางไปที่บ้านศรียะลาครับประชุมหารือแนวทางการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร แหมเกิดเรื่องราวระทึกขึ้นก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางถึงสนามบินในวันนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะไม่น่าเชื่อ ใช่ปลอดภัยแล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากันรถให้ออกไปจอดนอกสนามบินเลยนะคะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์เรื่องนี้กันหน่อยค่ะปลอดภัยไม่ปลอดภัยแต่ที่แน่ๆเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอนเพราะว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาบอกว่ามีชาวต่างชาติรายหนึ่งลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายและพยายามไปตามจับกุมตัวดูนาทีตอนไปล็อกตัวเขาค่ะ
เอามือพาดหลัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือเขาไม่ยอมง่ายๆนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องใช้กำลังกันหลายคนแล้วค่ะกว่าจะรวบตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้ได้ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะโดยชาวต่างชาติรายนี้มีสัญชาติไนจีเรียค่ะทราบชื่อต่อมาคือนายโซโลมอนนะคะอายุ52ปีหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายพอเขาเห็นเจ้าหน้าที่ก็คนคงรู้แหละค่ะว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิด